มีคนหลายๆคนจำคำทำนายผมได้หรือเปล่า อันนี้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเคยทำนายว่าโงเ่เฮงในใบหน้า ตามหลักพลังงานนะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำเลยก็คือปาก คาง หน้าผาก ใครที่ทำหน้าผากมาจะเสริมจะฉีดหรือใส่ของไปก็แล้วแต่นะครับ หรือใครที่ฉีดปากตัดปาก หรือใครที่ทำคาง บอกไว้เลย หรือใครที่ฉีดปากแบบใส่ฟิลเลอร์ ปัญหาเนี่ยทั้ง3ตำแหน่งเนี่ยมันมีความหมาย อยากจะเตือนคุณผู้ชมอย่างตามคำทำนายที่ผมบอก ใครที่ทำปากมานะครับ โดยเฉพาะฉีดปาก ใส่ฟิลเลอร์ หรือว่าตัดปาก สิ่งหนึ่งที่ต้องเจอกับสถานการณ์ของชีวิตคือมีเรื่องคดีความ มีเรื่องบาดหมางขั้นรุนแรงจนเป็นข่าวในสังคม ในหน้าหนังสือพิมพ์ ในหน้าข่าว หรือในสังคมของตัวเอง อันนี้คือใครที่ทำไปแล้วเราก็หาวิธีแก้เนาะ แต่นี่คือพื้นดวงก่อน ฉะนั้นถ้าใครฉีดปากใส่ฟิลเลอร์ ต้องมีคดีความ มีเรื่องเสียหาย แล้วที่สำคัญชีวิตจะหมดตัว เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ผมไม่ได้หมายถึงว่าคุณผู้ชมจะต้องเชื่อ แต่ไม่ได้พูดให้กลัว ถ้าใครอยากทำ คือทำไปแล้วแล้วมีปัญหา ก็อันนี้คือคำทำนาย แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ฉะนั้นก็เดี๋ยวจะหาวิธีแก้ให้นะครับ แต่ผมแค่พูดตามคำทำนายก่อนนะว่า ถ้าใครทำตรงตำแหน่งนี้แปลว่าอะไร หนึ่งก็คือจะมีชื่อเสีย ไม่ชื่อเสียงนะ ชื่อเสีย ถ้าใครทำปาก จะมีความบาดหมางเป็นที่โจษจันในสังคมของตัวเอง หรือของทั้งประเทศก็ได้ ผมเคยพูดเรื่องนี้ในช่วงเมื่อเป็นโหนานแล้วนะ เป็นปีๆ ผมพูดมาตลอดระยะเวลาปีกว่า2ปี มีคนเคยเขียน บอกว่ามีดาราท่านหนึ่งเขาทำเขาทำไมเขาดูชีวิตเป็นเจ้าหญิงดีจังอะไรเงี้ย แต่บางครั้งคนเขียนเนี่ยเขาเห็นแต่ภายนอกเนาะยังไม่รู้ความจริง แต่มันไม่ได้เกิดวันนี้ก็ได้นะ มันอาจจะเกิดอีกวัน2วันปี2ปีเดือน2เดือนก็ได้ เพราะว่าจุดจบมันจะไปทางนั้น ผมไม่ได้พูดให้เกิดความเกลียดชังเนาะ หรือว่าพูดให้เพื่อแบบมันว่าคนที่ทำนะ เขาต้องการความสวยงามไม่ใช่ปัญหานะ แต่ผมแค่ว่าบั้นปลายชีวิตต้องระมัดระวัง บั้นปลายชีวิต ไปดูได้เลยทุกคนที่ผมพูด ใครที่ฉีดปากตัดปาก สิ่งหนึ่งก็คือมีปัญหาเรื่องของชื่อเสีย เป็นที่โจษจัน หรือมีความบาดหมางถึงขั้นคดีความ มีการฟ้องร้อง ท้ายที่สุดก็คือ สิ้นเนื้อประดาตัว แล้วคนที่ทำธุรกิจด้านนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อันนี้เป็นคำทำนายของผม คุณผู้ชมไปดูแล้วกันว่าเกิดขึ้นจริงไม่จริง แล้วในที่สุดก็เป็นไปตามที่ผมบอก อันนี้ผมพูดตามข่าวเนาะ มีคนตอนนั้นว่าผมมากเลย ทำไมเขาดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ เอามาเขียนในคอมเมนต์ผมด้วย แต่ผมก็ไม่ได้ตอบอะไร ก็ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ผมไม่ได้พูดถึงคนใดคนหนึ่งนะ ต้องขอโทษด้วย นี่คือคำทำนาย ฉะนั้นมันจะเกิดขึ้นกับทุกคน ฉะนั้น แค่ คือเชื่อไม่เชื่อก็ได้ครับ แค่ผมพูดตามคำทำนายดวง ผมไม่ได้แบบต้องการแบบสร้างความเกลียดชัง สร้างความขัดแย้งในแนวคิด อันนี้เป็นหลักพลังงานโพเพทัส ส่วนใครไปเสริมเติมแต่งศัลยกรรมไม่ใช่ปัญหานะ นั่นคือหลักการ เขาเรียกว่าศัลยกรรม ความสวยงาม อ่ะส่วนคนทำคาง จะทำคางแบบไหนก็ช่าง ถ้าใครทำคางฉีดคาง สิ่งที่จะเกิดขึ้น คือ จะมีเรื่องคดีความเหมือนกัน ถูกฟ้องร้อง แล้วก็ถูกรีดไถ แล้วก็ถูกเขาเรียกว่า ถูกหลอกลวง คนที่มีคางแหลมจะต้องถูกหลอกลวง ถูกต้มตุ๋น ต้องระวังนะ แล้วท้ายที่สุดชีวิตต้องอยู่รายล้อมกับคนแก่คนป่วย คนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ หรือ อาจจะเป็นลูกเป็นหลานที่มีสติปัญญาการพัฒนาสมองอะไรทุกอย่างมาเกี่ยวข้อง หรือ อารมณ์ เช่นมีลูกดื้อก้าวร้าว ต้องกินยาสมาธิสั้น หรืออาจจะเป็นโรค เขาเรียกว่าออทิสติกก็ได้ ความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนเดิม ฉะนั้นคนที่ทำคางในที่สุด ชีวิตจะหาเงินใช้จ่ายและหมดตัวไปกับ คนรอบข้างโดยเฉพาะ บุพการี คนรัก สามี ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะก็สามี แต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็เหมือนกันจะมีเมียพิการหรือนอนติดเตียง แต่ท้ายที่สุดคนที่มีคางแหลม จะหมดอำนาจ จะหมดตำแหน่ง ใครที่ไปฉีดนะ แล้วที่สำคัญดวงต้องขอโทษด้วยนะว่าเป็นดวงหย่าร้างและเลิกลา มีเลิกสองประเภทหนึ่งสามีตาย คนที่คางแหลมนะ แต่ถ้ายิ่งฉีดนะ ฉีดคางนะ หนักกว่าเดิม อันนี้เป็นคำทำนายเนาะที่ผมพูดมาเนี่ยถ้าคุณผู้ชมยังไม่ทำก็อย่าไปทำนะ แต่ถ้าทำแล้วก็หาวิธีแก้กัน และเดี๋ยวผมจะบอกว่าแก้ยังไงนะครับ ฉะนั้น พอคางแหลมปั๊บ สิ่งหนึ่งก็คือถูกฟ้องร้อง เสียชื่อเสียงเหมือนกันคือหนักหมดเลยอะปากกับแต่ปากเนี่ยมันคือแบบเป็นที่โจษจัน ผมเคยพูดก่อนหน้านี้ละ คุณผู้ชมไปดูได้เลยแต่นี่คือพูด กระชับอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นคนที่เป็นคางแหลม หรือฉีดคางกล้ามเนื้ออ่อนแรง เส้นเลือดแตกเส้นเลือดตีบสมอง หัวใจวาย ลิ่มเลือดเกิดขึ้นที่หัวใจ มีก้อนเลือดที่แกนสมอง อันนี้มันเป็นเพราะว่าเป็นพลังงานมันติดขัด ใบหน้าคนเราเกิดมามันโฟลว์ด้วยธรรมชาติพอมันเกิดปุ๊บมันก็เป็นอย่างนั้น ส่วนคนที่ฉีดหน้าผากหรือใส่วัสดุอะไรก็ได้ที่หน้าผาก บอกไว้เลยนะว่า ต่อไปจะโดดเดี่ยว แล้วก็ถูกคนกลั่นแกล้ง ขึ้นตำแหน่งไม่ถึงสุดสักที ต้องมีคนมาแทนที่หรือมีการฟ้องร้องระหว่างผู้ดำรงตำแหน่งที่สูง ถ้าทำขึ้นมานะแต่ถ้าฉีด หรือทำขึ้นมาเนี่ยมันจะไปแนวแนวนั้นแล้วถึงขั้นติดคุกมีคดีความ ขึ้นลงขึ้นศาล แล้วก็ จากคนมีชื่อเสียงกลายเป็นคน ไม่มีชื่ออีกเลยแสดงว่าหายไปจากระบบ ถ้าใครแบบคิดว่ามันดีอยู่แล้วทำก็ทำไปได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเงินของคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถทำได้ผมแค่ ให้สำหรับคุณผู้ชมผมที่แบบยังไม่ได้ทำมาเตือนเฉยๆนะครับเป็นการเตือนแค่เตือนนะครับ เพราะว่ายังไงคนที่ทำเขาก็ทำไปเพราะบางคนเนี่ยถึงขั้นการทำศัลยกรรม บอกถึงความร่ำรวย แข่งขันกันเรื่องนี้ด้วยนะ คนหลายคนแข่งขันกันเรื่องนี้ด้วย จริงๆเห็นไหม ยายเทียมจิต คุณป้าเนาะบอกว่าใช่ค่ะพ่อพูดได้นานแล้วค่ะจริงแล้วมันก็เกิดขึ้นตลอด ฉะนั้นหน้าผากถ้ามันโดดเด่นในทางที่ผิดเช่นนูนปูดออกมาเนี่ย โดยที่ไม่เป็นธรรมชาติแล้วนะปัญหาเกิดแน่ ฉะนั้นคนพวกนี้จะถูกปปส.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญ หรือว่า กฎหมายศาลเนี่ยเข้ามาบังคับ แล้วสิ้นเนื้อประดาตัว จากคนมีชื่อเสียงจะไม่มีใครรู้จักอีกเลย และที่สำคัญที่สุดจะเสียชีวิตแบบ คนที่มีหน้าผาก ปาก คางจะเสียชีวิตแบบไม่ธรรมชาติ ทุกคน การเสียชีวิตมีอยู่3อย่าง คนที่ทำมีหน้าผากนะ ปากคางเนี่ย หนึ่งก็คือ ตายแบบผิดธรรมชาติหรือตายเองด้วยธรรมชาติที่ผิดธรรมชาติ แล้วที่สำคัญอย่างสุดท้ายคือตายก่อนเวลาอันควร อันนี้คำทำนาย ไปดูได้เลยว่าจะเกิดขึ้นตามที่ผมบอกไหมแต่ละคน อันนี้เป็นความแม่นยำของการดูดวงแบบพลังจิต ผมหมอแกนนะครับ